สวัสดีครับผมออซซี่นะครับ ก็อยู่ในช่วง Ozzy's Toys Room EP ที่ 52 นะครับ วันนี้ก็ จะเอาไฟฉายตัวนี้มาแนะนำกันนะครับ เป็นไฟฉายที่ออกมาสักพักแล้วล่ะนะครับ สืบเนื่องมาจาก EP ที่ 50 นะครับ ผมทำรวมรุ่น ไฟฉายแบบพวก Compact Tactical นะฮะ ที่ผมชอบใช้อะนะ มันจะมีอยู่ด้วยกัน 6 รุ่น ซึ่งในนั้นน่ะ5รุ่นผมทำแยกย่อยไปแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่ยังไม่ได้เอามาทำนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะ เอามาแนะนำกันนะครับ เป็น แบรนด์นี้นะครับ มาจากแบรนด์ Olight นะครับ ตัวนี้ก็คือรุ่น Warrior 3 นั่นเองนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทาง Olight นะครับได้ออกตัวใหม่มาแล้วนะครับ เป็นรุ่น Warrior 3S นะครับ ซึ่งก็เพิ่มเติมฟังก์ชันเพิ่มเติมเข้ามานิดหน่อยนะครับ โดยที่ หลักๆที่ผมเห็นว่ามันต่างกันนะครับ ระบบเนี่ยมันเหมือนกันเกือบหมดนะครับ LED อะไรต่างๆ ค่าความสว่างก็เหมือนกันหมดนะครับ จะต่างกันแค่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือ ตัว Strike Bezel ตรงนี้นะ ที่ในรุ่น Warrior 3 ก็จะเหมือนใน M2R Pro Warrior นะครับ คือมันจะเป็นแบบหยักๆ ค่อนข้างแหลมนะ แบบนี้นะครับ ซึ่งผมชอบมากกว่านะ ผมบอกเลยนะครับ ส่วนตัวเลยนะ แต่ว่าแน่นอนแหละท่านส่วนใหญ่อาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันเวลายัดเข้ายัดออกกระเป๋าเกงมันจะทำให้กางเกงมันขาดนะครับสำหรับท่านที่พกในกระเป๋าเกง แล้วก็ โดยเฉลี่ยคือมันออกไปทางคมนั่นแหละนะครับ คือพกแล้วก็เวลาโดนเนื้อโดนตัวโดนข้าวของอะไรมันไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เขาก็เลยไปทำเป็น bezel ที่แบบเป็นหยักๆอยู่นะ แต่ว่าเป็นหยักมนแทนนะครับ จะคล้ายๆกับรุ่น มินิสอง Mini Warrior Mini 2ขอโทษทีนะครับ จะไปทำแบบหัวเป็นหยักแบบนั้นแทนนะครับ ก็คือเป็นหยักแบบเป็นคลื่นแทนนะครับ ไม่เป็นฟันๆแบบนี้ละเนี่ยนะครับ จะสังเกตว่านี่มันจะเป็นฟันแหลมๆเลยนะครับ อันนี้คือความแตกต่างอันดับแรกระหว่างWarrior 3S กับ Warrior 3 นะครับ แล้วก็ส่วนที่2นะครับ ก็คือเขาจะเพิ่มไอ้ proximity sensor เข้ามาโดยที่ครึ่งบนของตรงนี้นะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์ฝังอยู่นะครับ เพื่อกันไฟฉายแบบเวลาเราไปกดเปิดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจแล้วมันอยู่ในกระเป๋าเกงเนี่ยนะครับ ถ้ามันเปิดเต็มกำลังเนี่ยความร้อนมันจะสูงมากนะครับ ถ้าเกิดว่าอะไรที่ไปอยู่หน้ามันเนี่ยถ้าเป็นกระดาษหรือเป็นกางเกงเป็นผ้าอะไรเงี้ยนะครับ มีโอกาสไหม้ได้เลยนะครับ ถ้าเราพกไว้ในตัวแล้วเกิด เราไปเปิดค้างนะครับ แบบที่โหมดเทอร์โบอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีโอกาสแบบไหม้เลยทีเดียวนะครับ หรือทิ้งไว้ในกระเป๋าเงี้ยไปโดนสิ่งของอื่นอาจจะแบบติดไฟอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่จะทำให้เลนส์ด้านหน้ามันเสียหายด้วย เพราะเลนส์ด้านหน้าตัว TIR เนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับ ก็เท่าที่ผมเห็นนะก็มี 2 อย่างก็คือใส่เซ็นเซอร์ป้องกัน ใกล้เข้ามานะครับ ป้องกันการแบบเปิดค้างมันจะหรี่กำลังลงมาอันที่ 1 แล้วก็เปลี่ยน bezel เป็นแบบที่ไม่คมมากนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับใน Warrior 3S กับ Warrior 3 ผมก็เลยไม่ได้ซื้อ Warrior 3S มานะ เพราะว่ามันคล้ายกันเกินไปนะครับ แล้วก็ช่วงหลังนี้ก็ไม่ได้ซื้อไฟฉายเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไปซื้อล่าสุดก็เป็น 7B โอเค ก็อธิบายความแตกต่างไปแล้วเนอะระหว่าง 2 ตัวนี้ทีนี้เรามาดูที่ตัวนี้กัน นะครับ ตัวนี้ก็คือWarrior 3 นะ ซึ่ง เป็นไฟฉายแบบ Compact Tactical เต็มระบบนะครับ โดยที่ไอแหวนตรงนี้มันไม่มีมานะครับ แรกๆเนี่ยมันมาจะเป็นคลิปแบบสแตนเลสนะครับ แต่ว่าไฟฉายที่ผมใช้ทุกอันผมก็จะหาคลิปแบบนี้มาใส่แหละ จริงๆแล้วมันใส่ได้กับไฟฉายแค่บางรุ่นนะครับ แต่ว่า ผมก็มาเจียมาตัดมางัดมาแงะมันทำให้มันใส่เข้าไปได้นะฮะ ซึ่งไอแหวนอันนี้ซื้อจาก AliExpress นะครับ ผมเห็น ถามกันในคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวหนึ่งประมาณ100กว่าบาทมั้ง รวมส่งรวมอะไรประมาณอันละ100 170 160 บาท แล้วแต่ช่วงนะครับ แล้วแต่กดอะไรได้ก็อยู่ราคาราวๆประมาณแถวๆนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มันจริงๆเขาทำไว้ใส่กับไฟฉาย 6P นะ แต่ว่าผมก็เอามาเจียๆทำให้มันใส่ได้นะครับ เพื่อเสียเวลาไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นไฟฉาย Compact Tactical นะครับแบบ2สวิตช์นะครับ ก็คือมีสวิตช์ที่ท้ายนะฮะ แล้วก็สวิตช์ที่คอนะครับ โดยสามารถ activate ไฟฉายเนี่ยได้จากสวิตช์ทั้ง 2 จุดเลยนะครับ ไฟที่ท้ายก็จะสามารถเลือกโหมดได้ด้วยนะครับ มีเบา มีแรง หรือว่าเป็น Strobe Ready ปรับได้หมดเลย ตัวนี้ถือว่าเป็นไฟฉายในโหมด Compact Tactical ที่ผมว่ามันไฮเทคที่สุดแล้วล่ะ แล้วก็รูปแบบแสงก็ดีนะครับ มาดูรายละเอียดกัน ก็ตัว body นะครับผลิตจากอลูมิเนียมนะครับ หลอดตัวนี้เขาไม่ได้แจ้งมา แต่เท่าที่ดูค่าความสว่างอะไรเงี้ย ผมเดาว่านะ น่าจะเป็น Cree XSP 35HI นะครับ อันนี้ผมเดามานะ ผมอ่านจาก One Lumens มาด้วยนะครับ เขาก็ไม่ได้แจ้งแต่ว่าเขาไกด์มาคร่าวๆว่าน่าจะประมาณแถวๆนี้แหละนะครับ ก็ท่านใดที่ทราบนะ ว่าหลอดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับ นี้ผมเดานะ บอกไว้ก่อนผิดถูกนี่มีแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัววัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ความสว่างสูงสุดของตัวนี้จะอยู่ที่ 2,300 ลูเมนส์นะครับ ในโหมดเทอร์โบนะครับ แล้วก็ ตัวเลนส์ด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีการเคลือบนะครับ มันเป็นพลาสติกนะ วัสดุมันจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็น TIR lens จะเห็นว่าเห็นไหมฮะว่ามันจะรวมแสงของหลอดเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเราจะเห็นเขียวๆที่ขอบขึ้นเลย เพราะมันสะท้อนตัว LED ออกมา ก็เป็นการออกแบบทาง ออกแบบ optic ของทาง Olight เขานะครับ เพื่อให้ beam เนี่ยมันมี beam pattern เนี่ยมันมีทั้ง hot spot ตรงกลางเป็นกลมๆนะ เป็น cut off กลมๆ แล้วก็มีขอบให้ใช้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นดีไซน์ของเขานะ เป็นเหมือนกับแบบ 2 ชุดไฟนะฮะ เนี่ยดีไซน์แบบนี้ นะครับ เข้าใจว่าตรงกลางนี่ก็คงสร้าง spot มั้งไอ้ขอบเหลืองๆนี่ก็ทำให้มันแบบมีขอบนะครับ ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็งานผลิตนะครับ Olight นะครับในเกรดไฟฉายช่วงที่ราคาประมาณนี้นะครับ ผมให้นะ คือผมว่าถ้าวัสดุ ประกอบดีอะไรเนี่ย Olight น่าจะดีสุดแล้วนะครับ อันนี้เป็นความเห็นของผมนะ Fenix ก็ดีนะครับ แต่ว่าอย่าง Nextorch อย่างอะไรเงี้ยผมยังไม่เคยมีเลยนะ เลยยังไม่รู้ว่ามันจะดีกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าถามผมเนี่ยก็คือดีเพียงพอต่อการใช้งานแล้วแหละงานสวยประกอบดีนะครับ แล้วก็ วัสดุค่อนข้างดีนะครับ รวมถึงวงจรอะไรเนี่ยค่อนข้างทันสมัยนะครับ ตัวนี้ก็ใช้แบตเตอรี่แบบ 21700 นะครับ แบบ proprietary นะครับ ก็คือต้องใช้เฉพาะของเขานะ เป็นแบตเตอรี่ขนาด 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ 3.6 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ21700 ที่มันมีขั้วอยู่ด้านเดียวกันนะฮะก็คือขั้วบวกแล้วเขาก็จะมีเป็นเขื่อนขึ้นมานะครับ ป้องกันการช็อตนะครับ ด้านขอบเนี่ยก็จะเป็นขั้วลบนะครับ สามารถเอาไปชาร์จกับเครื่องชาร์จแบบปกติก็ได้นะ แต่ต้องเอาแม่เหล็กหนุนตรงหัวอะไรตรงนี้ขึ้นมา แต่ผมไม่แนะนำนะ จริงๆก็ชาร์จผ่านตัวไฟฉายเข้าไปเลยก็ได้นะครับ ตัวไฟฉายเนี่ยมีระบบชาร์จมาในตัวนะครับ โดยเขาจะให้สายชาร์จเป็นแบบแม่เหล็กแปะที่ตูดมานะครับ พอดีผมไม่ได้หยิบมานะก็เป็นสายชาร์จแบบแปะเข้าไปที่ตูดตรงนี้นะครับ เพื่อเอาไว้ชาร์จไฟฉายนะ เป็นแม่เหล็กนะครับ ก็รหัส MCC 3A นะครับ ตัวสายชาร์จมันนะครับ ก็รายละเอียดภายนอกก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอใส่แบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้มาลองกันนะครับ นี่นะฮะ ตัวไฟฉายเนี่ย เป็นไฟฉายที่ปุ่มท้ายเป็นวัสดุแบบโลหะนะครับ มี2 stage นะครับ สามารถ set up ได้นะครับ โดยที่เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันก่อนนะครับ ตัวไฟฉายเนี่ยจะมีโหมดการใช้งานตามนี้นะครับ ก็คือมี 5 โหมดการใช้งานนะ 5 โหมดความสว่างรวมกับ strobe ด้วยนะครับ โดยที่ปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มเปิดไฟฉายแบบใช้งานทั่วๆไปนะครับ เหมือนกับแบบว่าเป็นแบบ daily use mode นะครับ เราก็จะสามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะมี indicator 2ด้านนะครับ เพื่อจะบอกว่าไฟฉายเนี่ยทำงานอยู่ในโหมดอะไรนะครับเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นการเช็คแบตเตอรี่นะครับ ด้านเนี้ยนะครับ ด้านขวาเนี่ยจะเป็นแบบแบตเตอรี่เขาจะมีรูปอยู่นะครับ 4 จุดก็คือเต็มนะครับ แล้วก็ลดลงมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นการบอกโหมดว่าความสว่างอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้ามันไม่ติดเลยแต่ไฟติด อันนี้คือ Moonlight Mode นะครับ มันจะเบามากนะครับ แต่ถ้าเปิดขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จะติดมา 1 จุดนะครับ สมมุติว่าผมเร่งความสว่างก็ 2 จุด นะครับ 3 จุด นะครับ แล้วมันก็จะเวียนกลับไปใหม่อย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าเทอร์โบนะครับ ก็คือ 4 จุดทำได้ 2 วิธี วิธีแรกคือ double click ที่ปุ่มนี้ นี่จะเป็นโหมดเทอร์โบนะครับ แรงทีเดียว 4 จุดนะ ส่วนถ้ากด 3 ครั้งนะครับ จะเป็นการเข้า strobe นะครับ แล้วก็ขณะที่ไฟฉายปิดอยู่ ถ้าผมกดค้างนะครับ ก็จะเข้า Moonlight Mode นะครับ จะแบบไว้หาของในกระเป๋าเล็กๆ น้อยๆ กลัวแสบตา ซึ่งตรงนี้ดีมากเลยนะครับ เราสามารถเลือกโหมดที่จะเข้าได้ตั้งแต่ไฟฉายปิดอยู่นะครับ ไม่ต้องไปจำว่าก่อนหน้านี้ไปปิดโหมดอะไร ตรงนี้ผมถือว่ามันเป็นอะไรที่มีประโยชน์นะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเปลี่ยนสถานที่การใช้งานนะครับ แบบเมื่อกี้ส่องอยู่นอกบ้าน พอเดินเข้าบ้านจะส่องทางส่องหาของในกระเป๋านะครับ กดไปถ้าเกิดเป็น memory กดไปตู้มเนี้ยคือมันแสบตานะครับ ถ้ามันอยู่ห้องมืดๆเราก็สามารถกดค้างปุ่มนี้เพื่อเริ่มจากโหมดที่ต่ำสุดได้นะครับ ถ้าไม่พอใจเราก็กดค้างไว้มันก็เร่งขึ้นมานะครับสำหรับสวิตช์ตรงนี้มีการทำงานการเปิดปิดตามนี้ ส่วนสวิตช์ที่ท้ายนะครับ Tail Cap Switch ตัวนี้นะก็จะเป็น2 stage นะครับ เป็นแบบ 2 stage switch นะครับ ก็คือเราสามารถอย่างอันนี้ผมเซตไว้เป็นแบบeveryday use mode นะครับ เป็นแบบใช้งานทั่วๆไปนะ เหมือน duty mode เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กดครึ่งทางนะครับ มันจะให้ความสว่างระดับ medium นะครับ ประมาณ 200 กว่าลูเมนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วถ้าเกิดว่าผมย้ำลงไปสุดจะกลายเป็นเทอร์โบ 2,300 ลูเมนแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นทำได้ 2 หน้าที่นะครับ ก็คือครึ่งทางจะเป็นความสว่างหนึ่งกดย้ำเข้าไปสุดจะเป็นอีกความสว่างหนึ่งนะครับ โดยที่มันก็สามารถทำงานได้ทั้งเป็นแบบ momentary on แล้วก็ constant on ได้ด้วย โดยที่ถ้าเกิดว่าจะ momentary ก็คือผมกดเนี่ยแล้วค้างไว้อย่างนี้นะครับ พอเราปล่อยนิ้วออกมันก็จะดับ มันจะกลายเป็นกดติดปล่อยดับแบบเนี้ยเห็นไหมผมกดสุดก็เหมือนกันนะครับ อยู่ในโหมดเทอร์โบก็ยังเป็นกดติดปล่อยดับได้เช่นกัน แต่ถ้าผมกดลงไปแล้วปล่อยเลยนะครับ ครึ่งทางก็จะติดค้างเห็นไหมครับ สวิตช์มันค่อนข้างทันสมัยนะ หรือว่าถ้าผมต้องการเทอร์โบค้างนะครับ ผมก็แค่ย้ำลงไปสุดแล้วก็ปล่อยแบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะอยู่ที่เทอร์โบค้างแหละนะครับ กดอีกครั้งเป็นการปิดนะครับ อันนี้คือการเซตแบบเป็นแบบเหมือนกับแบบโหมดใช้งานปกตินะครับ duty mode หรือว่า everyday use mode อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ในส่วนของเราจะเซตให้เป็น tactical mode ยังไงนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นมีการปรับเปลี่ยนโหมดที่ค่อนข้างง่ายนะครับ อันดับแรกคือให้เรากดลงไปไฟฉายนะครับ กดที่ปุ่มท้ายเนี่ยย้ำลงไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มนี้ทีหนึ่งนะครับ แค่นี้เอง อีกครั้งนะฮะ สมมุติว่าเมื่อกี้อยู่โหมดนี้นะ แบบนี้นะ โหมดที่มีแบบเบากับแรงอะว่าง่ายๆเนาะ โหมดกลางกับแรงนะครับ อันนี้คือมันจะมีผลแค่การปรับที่สวิตช์ท้ายเท่านั้นนะครับ สวิตช์คอเนี่ยยังทำงานเหมือนเดิม ไม่ว่าจะอยู่ใน tactical mode หรือ duty mode ก็ตามเหมือนกันนะครับ ก็วิธีการปรับนะครับอีกครั้งนะ กดสวิตช์เนี่ยให้สุดไปเลยนะครับ กดไปที่โหมดเทอร์โบแหละ แล้วก็กดปุ่มคอทีหนึ่งนะครับ แค่นี้เอง ตอนนี้สวิตช์ท้ายจะเปลี่ยนจาก duty mode เป็น tactical mode แล้วถามว่ามันเปลี่ยนไปอย่างไง มันจะกลายเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ครึ่งทางคราวนี้จะกลายเป็นเทอร์โบ เห็นไหมฮะ แล้วก็จะไม่มีการติดค้างแล้วนะ พอเราอยู่ใน tactical mode นะครับ สวิตช์ท้ายจะไม่สามารถสั่งงานให้มันติดค้างได้เนี่ยนะครับ ผมกดติดแล้วปล่อยมันก็ดับ เนี่ยนะครับ มันจะไม่มีโหมด constant on แล้วนะครับ จะเป็น momentary on อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ นี่นะ กดครึ่งทางคือเป็นเทอร์โบนะครับ ถ้าผมกดสุดจะกลายเป็น strobe ready ทันทีนะครับ โคตรแสบตาเลยนี่นะครับ แบบนี้นะ แต่ว่าไม่มีการติดค้างนะครับ คือสวิตช์ท้ายเนี่ยจะไม่สามารถสั่งงานให้เปิดค้างได้แล้ว จะเป็นmomentary เท่านั้นนะครับสำหรับสวิตช์ท้ายนะครับในการสั่งงานนะครับ ก็มีให้เลือก 2 โหมด แต่ว่าไม่ว่าจะอยู่สวิตช์ท้ายจะอยู่โหมดไหนสวิตช์คอยังเหมือนเดิมนะครับ สามารถใช้งานทั่วๆไปจริงๆปรับไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็เป็น tactical flashlight ไปเลยเต็มๆนะครับ ไม่ต้องใช้สวิตช์ท้ายในงานใช้งานทั่วไปนะครับ หยิบมาจะ tactical ก็ใช้สวิตช์ท้ายครึ่งทางเทอร์โบก็โหดดีนะครับ ก็วิธีการใช้งานไฟฉายตัวนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ในมุมมองผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นไฟฉายที่ ถ้าเหมือนที่ผมบอกไว้ในคลิปก่อนหน้านะ ก็คือถ้าเราจะต้องการมีไฟฉายแบบ tactical ตัวเดียวนะครับ ไฟฉายตัวเดียวดีกว่า tactical ไม่ tactical ช่างมันอันนี้คือแบบสมมุติว่าเราพูดกันกลางๆว่าเราต้องการซื้อไฟฉายตัวหนึ่งมาใช้นะครับ ซึ่งเป็นอาจจะถนัดแบบไฟฉายที่มันมีสวิตช์ท้ายอะนะ คือผมมองว่า Olight Warrior 3 ไม่ว่าจะเป็น Warrior 3 หรือ 3S นะครับ ก็เป็นไฟฉายที่เหมาะมากนะครับสำหรับการที่จะมีไฟฉายตัวเดียว คือมันเป็นไฟฉายที่ราคาเนี่ยตอนนี้นะครับถ้าซื้อผ่าน Olight Thailand รอเขาจัดโปรอะไรก็ไม่ได้ราคาสูงมากเลยนะครับ ราคาถูกกว่า Fenix ผ่านตัวแทนเมืองไทยอีกนะครับ แล้วก็ ลูกเล่นค่อนข้างดีนะครับ ลูกเล่นดีเลยแหละนะครับ งานประกอบดีนะครับ น่าจะดีที่สุดด้วยจะมีสูสีก็น่าจะเป็น Fenix นะครับสำหรับวัสดุนะ ไม่ค่อยถลอกง่ายนะครับ จากที่ผมใช้มาหลาย ๆ รุ่นนะ คือถ้าไม่ได้ทำตกนะครับ สีเข้าสีออกเนี่ยผิว anodize เขาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันเนี่ยทันสมัยที่สุดแล้วล่ะนะครับ ยังไม่มีตัวอื่นที่จะเทียบเท่าความทันสมัยระดับนี้นะครับ ใช้ง่ายกว่านี้มีนะครับ แบบ PD 36 tag อย่างเงี้ย ก็คือใช้ง่ายกว่านี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องจำโหมดมันไม่ซับซ้อน แต่ว่าถ้าจะเอาทันสมัยนะครับ แล้วก็เรียนรู้มันตัวเดียว เพราะเรามีไฟฉายเดียว ผมว่าตัวนี้เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ Warrior 3 หรือ 3S ก็ได้แม้กระทั่ง M2R Pro นะ คือฟังก์ชันมันยังจะคล้ายๆกันนะครับ ถือว่าเป็นไฟฉายที่ดีมากทีเดียวนะครับ งานประกอบดีอะไรดี แล้วก็รูปแบบแสงค่อนข้างดี คือมีพุ่งมีกว้างนะครับ ตัวนี้ 2,300 ลูเมนส่องได้ประมาณ 300 กว่าเมตรเหมือนกันนะ ก็คือไกลนะครับ เมื่อเทียบกับการที่เรามีไฟฉายเดียวคือไปได้ทุกที่นะครับ ติดเป้ไว้นะครับ ใช้งานแบบ tactical ก็ได้ ใช้งาน camping ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันยังพอทำ tail stand ได้นะครับ ในกรณีที่เราไปเที่ยวแคมป์นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถตั้งอย่างนี้ แล้วก็เปิดไฟส่องนะครับ เพื่อให้มันส่องขึ้นไปบนผนังเต็นท์นะครับ ใช้เป็นตะเกียงชั่วคราว หรือหาฝาอะไรมาครอบมันจะฝาน้ำเปล่าน้ำสิงอะไรเงี้ยมาครอบไว้ให้มันเป็นโคมตะเกียงชั่วคราวก็ยังได้นะครับ ถือว่าอเนกประสงค์ดีทีเดียวนะครับทำได้หลายหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับ ส่วนไอ้แหวนนิ้วนี่นะครับ ผม สั่งมาจาก AliExpress นะบอกไปแล้วนะคือผมชอบใส่นะครับ ผมใส่ไว้กับไฟฉายทุกอันเพราะว่าบางทีอ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันทำให้ไฟฉายมันไม่ค่อยร่วงหล่นนะครับ เวลาเราหยิบใช้หรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพราะผมชอบเอา snap ring แขวนเข้าไปนะครับ แล้วก็แขวนไว้ตามตรงนู้นตรงนี้บางทีอะนะก็ถือว่ามีความอเนกประสงค์พอควร แต่ว่าแน่นอนมันจะเพิ่มความเกะกะในการพกพาเข้ามานะครับ จากที่ไฟฉายมันเป็นท่อตรงๆ มันก็จะมีเดือยเกะกะออกมา ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูขนาดกันลืมเลย อ่ะเร็วๆเลยเนาะมันยาวแล้วคลิป ก็ขนาดไฟฉายนะครับ ยาวสุดอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่งโดยประมาณ 5.5 5.6 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้นะครับ เป็นไฟฉายที่เป็น straight tube เหมือนกันนะครับ ตัวกระบอก กับตัวหัวเนี่ยอ้วนพอๆกันตรงนี้ 1 นิ้วนะฮะ ที่หัวก็ 104 นิ้วนะครับ ใกล้เคียงที่ Switch Type Tail Cap นะครับ ก็ 104 นิ้วเท่ากันนะครับ เป็นไฟฉายที่มีขนาดพกพาได้ทีเดียวนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางกระบอก 1 นิ้ว นะครับ ทีนี้ก็มาดูด้านน้ำหนัก วางลงไป โบะ 182.3 กรัมนะครับ หนักประมาณหนึ่งต้องพูดงี้นะครับ ด้วยความที่แบตเตอรี่มันเยอะนะครับ มันเป็นแบตเตอรี่แบบ 5,000 มิลลิแอมป์21700 นะครับ มันจะ ขนาดเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาสามารถออกแบบให้ตัวไฟฉายมันไม่ได้อ้วนกว่าไฟฉายที่ใช้แบต 18650 มากนักนะครับ เวลาพกเนี่ยไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แต่ว่าแน่นอนแหละเรื่องน้ำหนักมันปฏิเสธไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยพอความจุมันเยอะขึ้นก้อนมันใหญ่ขึ้นยังไงน้ำหนักมันก็มากกว่า คือตัว body เปล่าๆผมว่าหนักไม่หนีกันนะ แต่มันจะเป็นหนักที่แบตเตอรี่นี่แหละก้อนมันใหญ่นะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูสำหรับท่านที่หาไฟฉายใช้งานนะครับ เป็นแบบไฟฉายเชิง tactical นะครับ ที่ไม่ใช่ไฟฉาย switch coil อย่างเดียวนะ มีไฟฉายเป็นแบบสวิตช์ท้ายอะนะ ก็Olight นะครับทั้ง M2R Pro Warrior นะครับ Warrior 3 Warrior 3S นะครับอยู่ในหมวดเดียวกันนะครับไฟฉาย 3 รุ่นเนี่ยผมถือว่าเป็นไฟฉายที่ในความรู้สึกผมนะสำหรับท่านที่จะซื้อไฟฉายมาเดียวนะคุ้มค่ามากเลยนะครับยิ่งซื้อช่วง Olight โปรโมชั่นเนี่ยแนะนำเลยนะครับราคาค่อนข้างถูกได้นู่นได้นี่แถมมาด้วยนะครับแล้วก็เป็นไฟฉายที่ดีมากตัวหนึ่งสำหรับ ใช้งานแบบติดเป้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะสำหรับท่านที่ไม่ได้พกติดตัวประจำวันตัวนี้ก็แนะนำนะครับ ก็เหมือนเคยนะครับเดี๋ยวผมจะมี test แสงหลังต่อจากคลิปนี้ไปนะครับยังไงก็ขอกล่าวปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับแล้วกันนะครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์ทนฟังจนจบนะครับยังไงก็เผื่อท่านใดกำลังจะซื้อหรือมองหาอยู่เผื่อเป็น guideline แล้วก็ข้อมูลที่ผมบอกไปถ้าตรงไหนมันผิดนะครับก็สามารถมาแก้ไขไว้ในคอมเมนต์ได้เลยผมกราบขอบพระคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับคลิปนี้ก็ เป็นการ test แสงนะครับของตัวไฟฉายตัวนี้นะครับโอ้ยมืดมองไม่เห็นนะฮะก็เป็น Warrior 3 นะครับจาก Olight นะครับผมกำลังนี่ผมอยู่ในห้องมืดนะครับแล้วก็เปิดค่าความสว่างไว้อันนี้คือโหมดเบาที่สุดนะครับโหมดแสงจันทร์นะฮะก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับว่ามันก็ยังพอจะส่องหาของได้ในห้องมืดๆนะครับผมจะกดไล่ไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือ stage ที่2นะครับสว่างขึ้น นะครับแบบนี้นะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับว่า hotspot เนี่ยเขาจะเป็นกลมแบบคัตเอาต์กลมๆเลยนะครับแต่ว่าตัวขอบเนี่ยยังมีให้เราใช้นะ ซึ่งน่าจะมาจากระบบ TIR ของเขานั่นเองนะครับซึ่งทำให้แสงมันเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ hotspot ตรงกลางก็ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็คัตเอาต์เป็นกลมๆเลยนะครับผมจะเร่งความสว่างขึ้นไป แบบนี้นี่คือเริ่มสว่างแล้วนะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะนี่อันนี้คือรู้สึกอันนี้จะเป็น600ลูเมนนะครับก็จะสว่างแล้ว แล้วก็ มาเบานะครับ ที่30ลูเมนหรือยังไงนี่แหละหรือ20กว่าลูเมนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เทอร์โบ 2003 นะครับ นี่สว่างเลยนะครับอันนี้คือเทอร์โบที่ 2,300 ลูเมน นะครับ ต่อไปก็จะเป็น strobe นะครับ นี่ strobe ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัว strobe ของ Olight เนี่ยจะเป็นค่าเดียวนะครับเป็นค่าเฮิร์ตซ์ค่าเดียวไม่มีการสลับแบบช้าๆเร็วๆนะครับแต่ว่าด้วยความที่สว่างของขนาดนี้นะครับ โดนส่องเข้าไปก็ต้องมีตาเบลออยู่แล้วนะครับไม่ต้อง สลับความช้าความเร็วก็ได้นะครับก็รูปแบบแสงประมาณนี้นะครับใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับทั้งระยะกลางใกล้ไกลเนี่ยได้หมดนะครับเทอร์โบก็พร้อมใช้งานอยู่เสมอก็เป็นอีกหนึ่งไฟฉายที่แนะนำนะครับยังไงท่านที่มองหาอยู่เนี่ยถ้ากำลังลังเลอยู่ผมบอกเลยว่าซื้อได้เลยตัวนี้นะครับดีมาก นะครับใช้งานดีด้วยนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ